อุ้ยดูซอมบี้ที่ตามมาไหม
มันตามมาเต็มเลย
จริงเหรอข้างหลังไม่เต็มเลยเหรอ เฮ้ยซอมบี้มาข้างกระจกแล้ว เร็วเร็วรีบไปเร็วพ่อเหยียบมาเลยเหยียบมาเลย อย่างน้อยเราอยู่บนรถก็ปลอดภัยกว่าคืนนี้เราต้องนอนบนรถนะดูสิพระอาทิตย์จะตกดินแล้วนะเห็นไหม
ดีไซน์ทีวี
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมซอมบี้เต็มไปหมดเลยเฮ้ยไม่ได้การแล้วเร็วรีบไปบอกพวกหนูให้หนีดีกว่าเฮ้ยเร็วทำไมซอมบี้เยอะไปหมดอย่างนี้เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทุกคน ทุกคนแย่แล้วทุกคน ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้มาเร็วเร็วขึ้นรถเร็วรีบไปขึ้นรถกันเถอะเฮ้ยซอมบี้มาจากไหนไม่รู้ ทำไมซอมบี้มาตามเรามาได้อะ ไปขึ้นรถกัน เร็วเราต้องเอาตัวรอดจากซอมบี้ให้ได้ รีบหนีขึ้นรถไปเลยทุกคน จะถึงรถเราแล้ว เราจอดอยู่ตรงนั้น เร็ว ขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย ดีนะทุกคน
พ่อรีบไป
ดีนะที่เราขึ้นมาบนรถทัน ซ้ายซ้ายไปทางซ้ายไปทางซ้าย เฮ้ยดูซอมบี้ที่ตามมาไหม
มันตามมาเต็มเลย
จริงเหรอข้างหลังไม่เต็มเลยเหรอ
ใช่เขาก็แบกขบวนหนีกันหมดเลย
โอ้นี่
หนี
วิฝั่งนี้ไม่มีรถเลยดูสิทุกคนแสดงว่าเขาหนีซอมบี้ไปกันหมดแล้ว
งั้นแสดงว่าฝั่งนี้มันก็มี
เฮ้ยดูดิ
ซอมบี้
ฝั่งนู้นเขากำลังหนีกันอยู่
แล้วเรามาทางนี้จะทำยังไงล่ะ
เฮ้ยซอมบี้มาข้างกระจกแล้ว เร็วเร็วรีบไปเร็วเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้มันตามมาแล้ว ซอมบี้มันตามมาแล้วซอมบี้มันตามมาแล้วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว หนี ดูดิเร็วเร็วตามเข้าไปตามเข้าไปทุกคนเฮ้ยดูสิทุกคน ไม่มีคนเลยดูสิหายไปไหนกันหมด ดูดิ
โล่งมาก
บ้านคนก็ไม่มีคนเลยถนนโล่งมากดูมีแค่รถสองคันนี้เองอุ้ยอุ้ยตรงนู้นเฮ้ย เขามาจากทางนู้นอย่าบอกนะว่าทางนู้นก็มีซอมบี้อะเฮ้ย เฮ้ยอย่าบอกว่าเราจะไปเจอซอมบี้ตรงนู้นอีกหรือเปล่าเนี่ย
แล้วเราจะทำยังไงอะ
เฮ้ย ดูสิทำไมรถเขาไปทางนู้นกันน่ะ
แล้วเรา
เฮ้ยซอมบี้ทำไงดีเหยียบมันพ่อเหยียบมันเลยเหยียบมันเลย เฮ้ยรอดแล้วเรารอดแล้ว
แล้วมันจะมีอีกไหมอะข้างหน้า
ไม่รู้สิดูสิรถเขาขับไปทางนู้นกันใหญ่เลย อุ้ย
ที่เราชนมันไปมันกำลัง
ฮะ ไหนมันตามมาเหรอ
มันมาไหม
มันมุดจากดินมาเหรอ
ไม่ตาย
แย่แล้วทำยังไงดีวิธีฆ่าซอมบี้ต้องทำยังไง
ยิงหัว หัว
แล้วเราจะอะไรยิงหัวมัน
นั่นน่ะสิเอามีดเฉาะหัว
ไหนละมีดอยู่ไหน
ไม่มี มีแต่น้ำอัดลม
<laughs> เฮ้ย ตายแล้วเอาหัว
เอาน้ำอัดลมซะลาดใส่หัว
แล้วมันจะตายไหมล่ะมันไม่ตายอะสิแถวนี้น่าจะยังปลอดภัยดูดิยังมีคนขับรถอยู่เฮ้ยถ้าแถวนี้ไม่มีซอมบี้นะเดี๋ยวเราลงไปซื้อของกินกันก่อนดีกว่า
ใช่เราหนีมา
ใช่เพราะไม่รู้ว่าทางกลับบ้านเราจะมีซอมบี้หรือเปล่าเราต้องเตรียมของกินก่อนนะทุกคน
แล้วบ้านเราจะมีซอมบี้ไหมอ่ะของโลกเราอ่ะ
นั่นสิ แล้วบ้านเราจะมีซอมบี้ไหมอะเราต้องกลับไปช่วยยายนะดีไซน์
เมืองลับแลแล้ว
ไหนเมืองลับแล
เราหนีมาถึง
เฮ้ย แล้วในเมืองนี้จะมีซอมบี้หรือเปล่า เขาบอกว่าเมืองลับแลห้ามพูดโกหกนะทุกคน ถ้าใครพูดโกหกจะออกจากเมืองลับแลไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคน
ตามมาป้า
ในเมืองลับแลสังเกตไหมว่ามีคนเยอะเนาะดูดิดูรถดิ
โอ้
แสดงว่าในเมืองนี้น่าจะไม่มีซอมบี้แน่เลย เพราะว่า
ซอมบี้อาจจะเข้ามาไม่ได้เพราะว่ามีคนปกป้องอยู่
ใช่เพราะว่าเขาบอกว่าเมืองลับแลเป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์และใครที่เข้ามาในเมืองนี้นะห้ามพูดโกหกถ้าพูดโกหกอ่ะจะออกไปจากเมืองนี้ไม่ได้แสดงว่าที่เมืองเนี้ยซอมบี้มันเข้ามาไม่ได้แน่เลยดูดิ
แสดงว่าผีมันกลัวถ้ามันพูดโกหกมันก็โดน
ใช่ใช่ดูดิดูดิคนเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเฮ้ยเรารอดแล้วทุกคนงั้นเดี๋ยวเราไปแวะหาซื้อเสบียงในเมืองลับแลดีกว่าใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็กลับบ้านไปหายายดีไหมดีไซน์
แล้วเราก็พายายมา
ไปดูว่าบ้านใช่ไปดูว่าบ้านเรามีซอมบี้หรือเปล่าถ้าบ้านเรามีซอมบี้เราก็ต้องรีบไปรับยายออกมา เฮ้ยนี่ไงเห็นไหมคนเต็มไปหมดเลยแสดงว่าที่นี่ไม่มีซอมบี้จริงๆด้วย เย
อาจจะมีทหารเฝ้าก็ได้นะ
้ เรารอดแล้วเรารอดแล้วอย่างน้อยก็รอดมาหนึ่งรอบ นี่ของกินของกิน เฮ้ยเดี๋ยวเราลงไปดูเสบียงดีกว่า ไม่มีไม่มีโอเคเร็วปลอดภัยปลอดภัย
ไม่มีดีแล้ว
ใช่ใช่ เมืองลับแลเป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์ไม่น่าจะมีหรอกไป นี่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  อย่างน้อยอยู่ในเมืองลับแลเราก็ปลอดภัยลูกไม่มีซอมบี้ไปดูเสบียงของกินกันก่อนดีกว่านี่ไงอะไรอะเฮ้ย เฮ้ยไม่เคยกินเลยอะไรอะดีไซน์ อันนี้ข้าวโพดเนี่ย เฮ้ยอันนี้อะไรอะไรอะไร ซื้อไปซื้อไปเร็วซื้อไป ไปทุกคนตอนนี้เราได้เสบียงมาแล้วนะคะทุกคนนี่นะไปกลับไปขึ้นรถกันต่อนี่เราก็เข้ามาในเขตหมู่บ้านยายแล้วนะคะทุกคน ไม่รู้ว่ามีซอมบี้หรือเปล่านะดูสิแต่ตอนนี้เรายังไม่เจอรถและยังไม่เจอคนเลยแม้คนเดียว
แต่เราซื้อเสบียงมาเยอะมาก
ว่าไงนะ
ซื้อเสบียงมาเยอะมาก
โอเค โอเคเรามีเสบียงเยอะมากแล้วใช่ไหม
มีอีก 2ถุงอยู่ตรงนี้
โอ้โห
แล้วก็อีก1ถุงก็อยู่ข้างหลัง
โอ้โหเสบียงเราเต็มรถเลยนะทุกคนตอนนี้นะถ้าไปบ้านยายแล้วมีซอมบี้เราก็ไม่กลัวแล้วเพราะเรามีของกินแล้วใช่ไหม
ใช่
แต่ว่า เราต้องมาลุ้นนะเห็นไหมเฮ้ยไม่มีรถเลยทุกคน เฮ้ย
น่ากลัว
น่ากลัวแล้วดูดิ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเจอรถแล้วเฮ้ยเฮ้ย
หนีมาหรือเปล่า
เฮ้ยเขาหนีมาหรือเปล่าสองคันเลย เฮ้ย รถยายน้อยนี่
ฮะ
เหมือนรถยายน้อยเลย
ใช่แล้วบีบแตรใส่
รถยายน้อยเฮ้ยเมื่อกี้รถยายน้อยนะ
แสดงว่า
หรือว่ายายจะขึ้นไปกับยายน้อยแล้ว
เฮ้ยยายไปไหนวะน่ะ
เฮ้ย เฮ้ยโทรหายายก่อนโทรหายายก่อน นี่นะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงบ้านยายแล้วนะคะทุกคนเฮ้ยเมื่อกี้ขึ้นไปบ้านข้างบนมานะแต่ไม่เจอยายนะตอนนี้เราลงมาบ้านข้างล่างนะเฮ้ยนี่ดูก่อนดูก่อนมันเป็นหมาซอมบี้หรือเปล่าโอเคไม่ใช่หมาซอมบี้ เฮ้ยดีไซน์ลงมาเร็วดีไซน์ดีไซน์ไม่มีซอมบี้เร็วลงมาเร็วลงมาเร็วเฮ้ยดูซิดูซิยายอยู่ไหมในสวนมีหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยไม่มีใครอยู่เลย น้ำเหนือระวังน้ำเหนือระวัง เฮ้ยดีไซน์แม่ว่ายายน่าจะขึ้นไปกับยายน้อยแล้วนะ
น่าจะใช่เมื่อกี้รถออกไปอ่ะ
ระวังนะ ใช่ไหมถ้ายายไม่อยู่ เราไปกันเถอะมันน่ากลัวนะดูสิมืดตื้อๆจะเข้าไปทำไม
พาหมาไปด้วย
ไปเราขึ้นรถเราขึ้นรถไปเราขึ้นรถเหมือนเดิมดีกว่าแปะ อย่างน้อยเราอยู่บนรถก็ปลอดภัยกว่าคืนนี้เราต้องนอนบนรถนะดูสิพระอาทิตย์จะตกดินแล้วนะเห็นไหมเสบียงเสบียงเก็บไว้กินเสบียงเก็บไว้กินขึ้นรถขึ้นรถยายไม่อยู่ยายน่าจะไปกับยายน้อยแล้วแหละโทรหายายก็ไม่รับเฮ้ค่ะทุกคนนี่นะคลิปนี้นะเราก็หนีซอมบี้อยู่บนรถนะตอนนี้ก็จะมืดแล้วนะทุกคนไปเดี๋ยวเราจะขับรถออกไปไปหาที่ปลอดภัยนอนหลับกันเนาะไม่รู้ว่าคืนนี้เราจะเจอซอมบี้หรือเปล่านะภาวนาขอให้ไม่เจอนะดีไซน์ดีไซน์ปิดประตูเร็ว ดีไซน์ปิดประตูโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปกันนะคะทุกคนอย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย
บ๊ายบายบ๊ายบายทุกคน